พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ตั้งอยู่ในตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานที่สำคัญที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในบริเวณประกอบด้วยพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชาธารออกศึก และองค์เจดีย์ยุทธหัตถี เจดีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรทรงมีต่อพระมหาอุปราชาแห่งพม่า การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2135 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2495 กองทัพบกได้บูรณปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์ขึ้นใหม่ โดยสร้างเป็นเจดีย์แบบลังกาทรงกลมใหญ่สูง 66 เมตร ครอบเจดีย์องค์เดิมไว้ ทุกปีในวันที่ 25 มกราคม จะมีการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เพื่อถวายราชสักการะและรำลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย เช่นพิธีบวงสรวง การแสดงมหรสพสมโภช และการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย